แปด ลักขณะสังยุต หนึ่ง ปฐมวรรคหมวดที่หนึ่ง หนึ่ง อธิสูตร ว่าด้วยเปรตมีแต่โครงกระดูก สองร้อยสอง ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเวฬุวัน สถานที่ให้เหยื่อกระแต เขตกรุงราชคฤห์ สมัยนั้น ท่านพระลักขณะ กับท่านพระมหาโมคคัลลานะพักอยู่บนภูเขาคิชกูฏ ครั้นเวลาเช้า พระมหาโมคคัลลานะครองอันตรวาสกถือบาตรและจีวร เข้าไปหาท่านพระลักขณะถึงที่อยู่ เชิญชวนว่าท่านพระลักขณะมาเถิด พวกเราจะเข้าไปบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ด้วยกัน ท่านพระลักขณะรับคำแล้ว ขณะที่ท่านพระมหาโมคคัลลานะกำลังลงจากภูเขาคิชกูฏถึงสถานที่แห่งหนึ่ง ได้แสดงอาการแย้ม ลำดับนั้น ท่านพระลักขณะ ถามท่านพระมหาโมคคัลลานะว่า ท่านโมคคัลลานะ อะไรเป็นเหตุ เป็นปัจจัยให้ท่านแสดงอาการแย้ม ท่านลักขณะ ยังไม่ถึงเวลาตอบปัญหานี้ เมื่อเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาค จึงถามปัญหานี้เถิด ครั้งนั้น ท่านพระลักขณะและท่านพระมหาโมคคัลลานะ เที่ยวบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ กลับจากบิณฑบาต หลังจากฉันภัตตาหารเสร็จ จึงเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้วนั่งณที่สมควร ครั้นแล้วท่านพระลักขณะ ได้กล่าวกับพระมหาโมคคัลลานะว่า ท่านมหาโมคคัลลานะ เมื่อท่านลงจากเขาคิชกูฏในกรุงราชคฤห์นี้ ถึงสถานที่แห่งหนึ่งได้แสดงอาการแย้ม อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ท่านแสดงอาการแย้ม ท่านผู้มีอายุ เมื่อกระผมลงจากภูเขาคิชกูฏ ได้เห็นอัฐิสังคริกเปรต เปรตมีแต่โครงกระดูก ลอยขึ้นสู่อากาศ ฝูงแร้งนกกา นกเหยี่ยวพากันโฉบอยู่ขวักไขว่ จิกถึง ยื้อแย่งเนื้อที่ติดอยู่ตามระหว่างซี่โครงสะบัดไปมาจนร้องครวญคราง กระผมมีความรู้สึกว่าอัศจรรย์จริงหนอไม่เคยปรากฏ ที่มีสัตว์เช่นนี้มียักษ์เช่นนี้ มีการได้อัตภาพเช่นนี้อยู่ ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคได้รับสั่งเรียกภิกษุทั้งหลายมาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย สาวกทั้งหลายที่มีจักษุ มีญาณก็ยังมีอยู่ เพราะสาวกที่รู้เห็นอย่างนี้เป็นพยานได้ เมื่อก่อนเราก็ได้เห็นอัฐิสังคลิกเปรตนั้น แต่ไม่พยากรณ์ เพราะการพยากรณ์นั้น ไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูล ซ้ำจะเป็นทุกข์ยาวนานแก่ผู้ที่ไม่เชื่อเรา ภิกษุทั้งหลาย เปรตนั้นเคยเป็นคนฆ่าโคในกรุงราชคฤห์ เพราะผลกรรมนั้นจึงตกนรกหมกไหม้อยู่หลายปี หลายร้อยปี หลายพันปี หลายแสนปี แล้วได้มีอัตภาพเช่นนี้ เพราะเศษกรรมนั้นยังเหลืออยู่ พระสูตรทุกสูตรที่ละไว้ มีความเต็มเหมือนสูตรนี้ อัตถิสูตรที่หนึ่งจบ